ขาวสง่าเจริญใส่ใจรู้คิดลดบุหรี่และแอลกอฮอล์ ส่วนที่หนึ่งบริบทโรงเรียนโรงเรียนตั้งอยู่บ้านเลขที่สองร้อยแปดสิบสี่หมู่สามบ้านวังน้ำขาวตำบลหม้อทองใต้อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสามเป็นสถานศึกษาขนาดกลางเปิดสอนระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีสามที่จำนวนนักเรียนสามร้อยแปดสิบห้าคน ผู้อำนวยการโรงเรียนนายอภิรัตน์แสงลีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนยี่สิบสองคน สถานการณ์ปัญหายาเสพติดของเขตพื้นที่บริการสามหมู่บ้านบ้านวังน้ำขาวบ้านโคกสง่าและบ้านนาเจริญจากการสำรวจข้อมูลในปีการศึกษาสองห้าหกห้าสรุปได้ดังนี้หนึ่งนักเรียนจำนวนสามร้อยแปดสิบห้าคนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดร้อยและหนึ่งศูนย์ศูนย์ครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนทุกคนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดร้อยและหนึ่งศูนย์ศูนย์ไม่มีแหล่งมั่วสุมในโรงเรียนโรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ได้ให้ความสำคัญในการเฝ้าระวังสถานการณ์ด้านยาเสพติดโดยมีโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ดำเนินการร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาผู้นำชุมชนอสมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกสังฆาและผู้ปกครองนักเรียนทำให้สถานการณ์ด้านยาเสพติดในโรงเรียนบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ส่วนที่สองนโยบายยุทธศาสตร์ได้ดำเนินการตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์โดยบริหารงานและดำเนินการตามยุทธศาสตร์สองด้านได้แก่ด้านการป้องกันด้านการค้นหาด้านการรักษาด้านนอกการเฝ้าระวังด้านการบริหารจัดการภายใต้กรอบกลยุทธ์ต้องไม่คือต้องมียุทธศาสตร์ต้องมีแผนงานป้องกันต้องมีระบบข้อมูลต้องมีเครือข่ายการทำงานร่วมกันกลยุทธ์ไม่คือไม่ปกปิดข้อมูลไม่ผลักดันปัญหาเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการให้เกิดผลสำเร็จตามเป้าหมายของโครงการ ส่วนที่สามผลการประเมินผลการดำเองเน้นงานแผนการดำเนินงานสิ่งที่ทำมาแล้วดำเนินการคัดกรองในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนปัญหาที่พบไม่มีกลุ่มผู้เสพแล้วทำการส่งต่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะทำให้เห็นผลที่เกิดขึ้นของโครงการได้ชัดเจนสิ่งที่อยากทำต่อไปดำเนินการคัดกรองโดยหน่วยงานภาครัฐอื่นปัญหาที่พบขาดการส่งเสริมและร่วมมือจากหน่วยงานอื่นในการคัดกรองอาการมึนเมาสุราเบื้องต้นสิ่งที่อยากทำต่อไปได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานอื่นในการคัดกรองอาการมึนเมาสุราเบื้องต้น ส่วนที่ผลการดำเนินงานตามมาตรการแปดมาตรการมาตรการที่หนึ่งการกำหนดนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของโรงเรียนหนึ่งมีการจัดทำนโยบายโรงเรียนเป็นเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นลายลักษณ์อักษรและลงนามโดยผู้บริหารโรงเรียนจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปีโดยมีโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขเป็นโครงการหลักและมีโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นโครงการย่อยมีการถ่ายทอดนโยบายสู่การปฏิบัติโดยการประกาศเป็นลายลักษณ์อักษรรวมทั้งเผยแพร่นโยบายสู่นักเรียนครูบุคลากรผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งในและนอกโรงเรียนโดยมีการระบุการห้ามสูบบุหรี่ในทุกพื้นที่ของโรงเรียนและมีมาตรการลงโทษผู้ฝ่าฝืนมาตรการที่สองการบริหารจัดการในโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หนึ่งมีการจัดตั้งคณะทำงานโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน โรงเรียนออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการทำงานโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สอง มีการสำรวจข้อมูลการสูบบุหรี่ข้อมูลการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในโรงเรียนเช่นจำนวนผู้สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ความต้องการเลิกบุหรี่ความต้องการเลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์การพบเห็นละเมิดการสูบบุหรี่และการกระทำผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยคัดกรองผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนสังเกตพฤติกรรมการสัมภาษณ์เยี่ยมบ้านนักเรียนสภานักเรียนฝ่ายสารวัตรนักเรียนโครงการห้องเรียนสีขาวโรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนเข้ารับคำปรึกษาเรื่องการไม่สูบบุหรี่และเลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปรากฏว่ามีนักเรียนเข้ารับคำปรึกษาจำนวนสองคน สาม มีการติดตามผลการดำเนินงานโดยคณะทำงานของโรงเรียนมีการประชุมคณะทำงานเป็นระยะระยะพร้อมทั้งแก้ไขปัญหาอุปสรรคเพื่อขับเคลื่อนให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมาตรการที่สามจัดสภาพแวดล้อมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมาย สาม หนึ่ง มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้เป็นเขตปลอดบุหรี่มาตรการที่สามจัดสภาพแวดล้อมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมายมีการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้เป็นเขตปลอดบุหรี่ดังนี้หนึ่งมีการติดแสดงเครื่องหมายเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมายให้เห็นชัดเจนบริเวณทางเข้าโรงเรียนสองมีการติดแสดงเครื่องหมายเขตปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามกฎหมายรวมทั้งมีการเฝ้าระวังไม่ให้มีการขายการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งในโรงเรียนและรอบโรงเรียนให้เห็นชัดเจนบริเวณอาคารทั้งสี่หลังและภายในอาคารประกอบต่างๆ สาม ไม่มีอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกในการสูบบุหรี่และมีการห้ามโฆษณาที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยินยอมให้ผู้อื่นมาโฆษณาผลิตภัณฑ์ที่สื่อถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในโรงเรียน สี่ เฝ้าระวังไม่ให้มีการสูบบุหรี่ในบริเวณโรงเรียนและขอความร่วมมือให้โรงเรียนนักเรียนไม่รับการสนับสนุนใดๆจากผู้ผลิตหรือผู้นำเข้าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือโรงเรียนมีการเฝ้าระวังดังนี้หนึ่งจัดให้มีครูเวรประจำวันเฝ้าระวังในช่วงก่อนและหลังเข้าแถวหน้าเสาธงสองจัดให้ฝ่ายสารวัตรนักเรียนโครงการห้องเรียนสีขาวตรวจตราและสอดส่องแจ้งเบาะแสการละเมิดการสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในห้องเรียนและห้องน้ำการปรับปรุงสภาพแวดล้อมไม่ให้เอื้อต่อการสูบบุหรี่และปลอดจากการดื่มมาตรการที่สี่การสอดแทรกเรื่องบุหรี่หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตรโรงเรียนประสานงานกับกลุ่มบริหารวิชาการจัดประชุมหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้งกลุ่มสาระและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพื่อวางแผนการบูรณาการความรู้เรื่องบุหรี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์และสุขภาพกับการเรียนการสอนและกิจกรรมต่างๆทั้งในและนอกหลักสูตรมีรายวิชาโรงเรียนปลอดบุหรี่หนึ่งชั่วโมงต่อสัปดาห์ในทุกระดับชั้นกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะเช่นนักเรียนวาดภาพวาดการ์ตูนเขียนป้ายผ้าออกแบบสติกเกอร์ออกแบบโปสเตอร์แต่งเพลงเล่นดนตรีรณรงค์กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเช่นกิจกรรมลูกเสือกิจกรรมแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลกมาตราที่ห้าการมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ห้าส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังป้องกันนักเรียนแกนนำร่วมศึกษาดูงานสถานศึกษาสีขาวต้านภัยยาเสพติดนักเรียนแกนนำจัดทำโครงงานไม่สูบบุหรี่และไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อโซเชียลเช่น Facebook ของโรงเรียนและการเดินรณรงค์ในวันงดสูบบุหรี่โลกสนับสนุนให้นักเรียนทำสื่อสร้างสรรค์ต่อต้านการสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยโปรแกรม Canva สี่ส่งเสริมให้นักเรียนร่วมรณรงค์บ้านและชุมชนปลอดบุหรี่ นำเอกสารแผ่นพับเรื่องพิษภัยของบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไปเผยแพร่ในครอบครัวและชุมชน มาตรการที่ หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โรงเรียนมีกระบวนการคัดกรองเพื่อแยกนักเรียนเป็นกลุ่มปกติกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มสูบดื่มกรองผ่านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียนมีกระบวนการในการดูแลช่วยเหลือให้คำปรึกษานักเรียนที่สูบบุหรี่ให้เลิกสูบบุหรี่มีคลินิกเสมารักษ์โดยภาคมีสี่ฝ่ายได้แก่ครูที่ปรึกษาครูแนะแนวกลุ่มกิจการนักเรียนผู้ปกครองนักเรียนร่วมกันวางแนวทางการให้การดูแลช่วยเหลือโดยการหายโรงเรียนขาวสง่าเจริญวิทย์ไม่มีกลุ่มผู้เสพจึงยังไม่มีการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มาตรการที่ เจ็ด การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ชี้แจงและขอความร่วมมือร้านค้าในชุมชนไม่ให้จำหน่ายบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้แก่เยาวชนทำหนังสือแจ้งขอความร่วมมือร้านค้าไม่ให้จำหน่ายบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้กับนักเรียน การทำ เอ็ม โอ ยู ของโรงเรียนร่วมกับชุมชน โรงพยาบาลบ้านม่วง และสถานีตำรวจอำเภอบ้านม่วง ขอรับการสนับสนุนวิทยากรจากโรงพยาบาลบ้านม่วง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพหนึ่งครั้งจากสถานีตำรวจอำเภอบ้านม่วงหนึ่งครั้ง มาตรการที่การสอดแทรกความรู้การคัดกรองอาการมึนเมาเบื้องต้น มีครูผู้รับผิดชอบเข้าร่วมและผ่านการประชุมชี้แจง การดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้รับจากการอบรมมาขยายผลในการจัดการเรียนการสอนสอนให้ผู้เรียนไปคัดกรองหรือตรวจสอบอาการของเพื่อนและผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้าน ส่วนที่สองผลลัพธ์และบทเรียนการทำงาน รางวัลที่ได้รับโรงเรียนขาวทรงจันทร์วิทย์เป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขดีเด่น ระดับทองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า